เป็นไงบ้างครับสถานการณ์
สวัสดีครับผมแบร์กิวขณะนี้ผมอยู่ทางตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยหรือว่าอีสานเราดีๆนี่เองดินแดนแห่งถิ่นปลาแดกที่คุณเห็นอยู่ขณะนี้ก็คือเกาะร้างที่ไม่มีคนอยู่เลยฮะ
และอะไรครับเนี่ย แน่อะไร
โอ้นั่นคือบุคคลหลงทางผมจะไปช่วยพวกเขาแต่ก่อนหน้านั้นผมต้องหาอาหารผมซะก่อนโอ้นั่นไงนั่นไงโอ้นั่นไงมันคุณเห็นวัวตรงนั้นไหมมีวัวอยู่ฝูงนึงนั่นคืออาหารเย็นของผมและจุดตั้งแคมป์ผมจะอยู่ทางนั้นเพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะทำภารกิจอันยิ่งใหญ่ช่วยคน5คนที่ติดเกาะเอาล่ะเราไปกันเลย โอ้นั่นไงเดี๋ยวก่อนเจอนี่แล้ว โอ้ นี่ไงนี่คือสาหร่ายโมริด้าพบได้ทั่วไปบริเวณน้ำจืดที่อยู่ใกล้กับชายฝั่งมันเกิดจากขี้วัว คุณผู้ชมสามารถกินมันได้ดิบๆเลยมันมีทั้งแคลเซียมกากใยแล้วก็ไฟเบอร์ถ้าคุณยังอยู่ในสถานการณ์ที่ขาดน้ำหรือว่าขาดอาหารคุณสามารถกินมันได้เลย โอ้
และนี่
โอ้
คือสาหร่าย เราสามารถที่จะ
โอ้
แดกมันเข้าไปได้
โอ้ผมอิ่มแล้ว เราไปกันต่อดีกว่านะ ผมขึ้นมาบนฝั่งได้เรียบร้อยแล้ว คนที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ด้านหน้านี่คือตากล้องของผมเองแล้วก็ทีมงาน ผมกำลังหาอาหารวัวฝูงนั้นหายไปแล้วและฝนก็กำลังมาผมต้องรีบหาที่ตั้งแคมป์โอ้โอ้โอ้คุณพระช่วยโอ้นั่นไงนั่นไงของดีเลยนะ สิ่งที่คุณเห็นนี่ก็คือขี้ของวัว มันเป็น ถ้าพูดตามหลักแล้วมันกินได้แต่ว่าคุณผู้ชมจะต้องคำนึงถึง3อย่าง1มันไม่มีน้ำ2มันอาจทำให้คุณติดคอและ3มันอาจมีปัญหาด้านพยาธิหลังจากกินเข้าไปผมจะไม่กินมันสดๆแต่จะเก็บมันไว้ก่อนเอาแล้วนะ โอเคผมเก็บมันไว้ในกระเป๋าของผมแล้ว โอ้กลิ่นมันเหมือนขี้เลยอ่ะ
มันก็เคี้ยว
ถ้าคุณผู้ชมมองเข้าไปด้านบนจะเห็นนกบินมากมายมันก็คือนกเอี้ยงฮาริงแกน หรือชื่ออะไรก็ไม่รู้ผมมั่วเอาและนี่สิ่งที่มันอยู่แสดงว่าบริเวณนี้จะต้องมีอาหารแล้วก็ลูกนกคุณผู้ชมอาจจะโชคดีพบไข่นก 2-3 ใบซึ่งนั่นเป็นเรื่องที่ดีเพราะว่าไข่นกมีโปรตีนและคาร์โบไฮเดรตคุณผู้ชมสามารถกินได้สดๆเลยผมพยายามหามันอยู่ถ้าผมโชคดี คุณผู้ชมครับเวลานี้เวลา บ่ายบ่ายแก่ๆแล้ว และตอนนี้ผมกำลังรอเรือที่จะมารับผมออกจากที่นี่ ผมอยู่ที่นี่มา5 วันแล้ว
นั่นคืออะไรครับอันนั้นคืออะไร
โอ้นั่นไง นั่นคือเรือของผมเอง ผมจะรอดออกไปแล้ว โอ้เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ผมจะทำเครื่องหมายไว้ผมจะมาที่นี่ นี่ก็คือ เศษไม้เราดีนี่เอง สิ่งที่ผมจะทำก็คือปักมันไว้ ไม้ชิ้นนี้จะอยู่ไปอีก100 ปี แล้วผมกลับมาที่นี่ในวันหยุดสุดสัปดาห์กับลูกผมในอีก2 อาทิตย์ข้างหน้า ผมจะพาลูกมาที่ไม้ชิ้นนี้ แล้วเก็บมันกลับไป และขณะนี้ผมรอดจากที่นี่ได้แล้ว เราจะกลับบ้านกัน
I love you 듣고 있나요? Only you. 눈을 감아봐요. 바람에 흩날려 온 그대 사랑. Whenever, wherever you are. Whenever, wherever you are. Oh, oh.
ขอให้รับความขอบคุณโดย ไอ